สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ป้าพามาเที่ยว เป็นสวนดอกไม้นานาชาตินะคะนี่เขาทำใหม่นะคะนี่ทางเข้านะคะ ก็ซื้อตั๋วนะคะ พี่น้องนะคะ ป้าก็จะพาเดินดู ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่แดดดีนะคะ พี่น้องกำลัง ออกนะคะ วันนี้ใส่รองเท้านะคะ พี่น้องแบบเดินสบายๆนะคะ นะคะอัพนี่ให้ดูนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่น้องนะ วันนี้แดดดีค่ะ แต่ว่าก็ยัง แบบเย็นๆนะคะ อากาศหนาวๆนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะพาชมวิวนะคะ พี่น้องอึ๊บ อาจจะปวดหัวหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ดอกไม้หน้าหนาวนะคะ พี่น้องมันขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าอีกช่วงหนึ่งหน้าร้อนขึ้นมานี่ดอกไม้จะเต็มเลยนะคะ พี่น้อง อันนี้คือซื้อตั๋วมาประมาณ37 ยูโรนะคะ พี่น้อง37 ยูโรนะคะ อันนี้จะพาเข้าไปชมวิว นะคะ แบบ relax เลยนะคะ เพราะว่าลุงไม้ไม่มาค่ะ พี่น้อง ขี้เกียจพอได้เสียเงินน่ะแกจะไม่เอาเลยนะคะ อันนี้ดอกไม้นี่มันหน้าหนาวมันขึ้นไปทั่วเลยนะคะ พี่น้องไม่รู้มันชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าที่มันกว้างใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะพากันเดินนะคะ จะไปตรงที่เขามีศูนย์รวมนะคะนานาชาติเลย ดอกไม้นานาชาติมีเยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะลองเดินดูนะคะ อึบ ที่นี่นะคะอาจจะเป็นพื้นที่ประมาณเกือบนะคะ พี่น้อง100 ไร่นะคะ พี่น้องเขาบอกว่านะเป็น100 ไร่ เพราะว่ามันจะ เป็นการที่ สาธิต ดอกไม้ต่างๆ นานานะคะ พี่น้องมันเขาก็จะ พวก tourist เขาจะเข้ามาที่นี่กันทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวนะคะเขาก็จะเข้ามาดูกันนะคะ อันนี้ก็ นะคะย้อนลงไปด้านหลังนะคะ หน้าหนาวค่ะ พี่น้องนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็น ต้นไม้นะคะ พี่น้องเขาก็ ปั้นเป็นรูปทรงนะคะ พี่น้องให้เป็น รูปอะไรไม่รู้นะคะ พี่น้องนะคะ ดูสิ อันนี้ก็คือเป็นงานฝีมือนะคะ พี่น้อง เป็นที่นั่งเล่นค่ะ เหมือนเป็นอยู่ข้างในเป็นที่นั่งเล่นเป็นอุโมงค์ ดูนะคะ ดูสิเขาเอารากไม้หรือ เครือไม้ค่ะพี่น้องนะคะ พืชพันธุ์สำหรับเป็นการที่เป็นเครือไม้มาทำเป็นรูปนะคะเหมือนรูปงูเป็นอุโมงค์ค่ะ เป็นอุโมงค์นะคะเห็นไหมคะ มีทางเข้านะคะ พี่น้องทางเข้าอุ้ย แฉะนิดนึงค่ะ พี่น้องดูสิเป็นน้ำเลยนะคะโอ้เป็นอุโมงค์ค่ะ สำหรับเข้าไปเด็กๆเล่นๆกันนะคะ พี่น้องเห็นไหม โอเค เป็นอุโมงค์ค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นอุโมงค์ มีหน้าล่ะนะคะ ก็จะป้าจะพาเดินไป แถวที่ ดอกไม้นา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 ชาตินะคะ อุ้ยแฉะแฉะแฉะพี่น้องเอ้ยเดินลัดเข้ามา เดี๋ยวก็ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ชิวๆถ้าธรรมดานี่weekend นี่คนเยอะมาก อากาศดีๆนะคะ ทางนี้ก็เป็นการที่กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะ พี่น้อง นะคะ อันนี้ดูวิวนะคะสวยๆนี่ โอ้โหดูต้นไม้นี่ค่ะพี่น้อง อาจจะสั่นหน่อยนะคะ ป้าไม่มี ไม้ กันสั่นนะคะ คือเป็นไม้ธรรมดาเดี๋ยวป้าไป หาซื้อใหม่นะคะ โอ้โหสวยค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำล้อมรอบนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นปราสาทค่ะพี่น้องนะคะ เป็นปราสาทที่นี่เขาจะเป็น อะไรนะคะ เมื่อก่อนป้าเคยเดินขึ้นไปละค่ะ มันจะเป็นสมัยก่อนที่เขาสงครามนะคะ พี่น้อง สงครามเมื่อก่อนนี้มันเป็นที่หลบอะไรของ อะไรข้าราชการสักอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าพูดไม่ผิดนะคะ อันนี้เห็นไหมคะพี่น้องนะคะ สวยนะคะ พี่น้องนะ สวยค่ะ ซูมเข้ามาใกล้ๆได้ไหมนี่ ซูมเข้าไปใกล้ได้ไหมเนี่ยเห็นไหมคะ มันอยู่ไกลนะคะ พี่น้องนะคะ ป้าเคยขึ้นไปถึงยอดนู้นแล้วนะคะ นี่ ตอนนั้นเคยเข้ามานี่หลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ก็ คือแบบ โอ้โห รีบออกไม่ทันพี่น้องได้ปีนแบบ <laughs> สมัยก่อนนะคะ เข้ากลับมาอดีตแฟนเก่านะคะ สามีเก่าพาเดินจนหลงแบบเพลินน่ะนะคะ จนเขา6 โมงปิดไม่ยอมหนีนะคะ พี่น้องเขาปิดประตูหาทางออกไม่ได้ต้องปีนรั้วหนีนะคะโอ้โหเสียวโดนปรับมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทาง เข้าที่เขาจะเป็นร้านอาหารนะคะ พี่น้องนะคะ ร้านอาหารแต่ว่ามันจะมีรอบนอกเดินวนนะคะ พี่น้องเดินวนรอบนอกนะคะ เพราะว่ามันจะมี เป็น park ใหญ่นะคะ ป้ามาคนเดียวป้าไม่กล้าเดินก็กลัวอันตรายนะคะ พี่น้อง มันเรามาคนเดียวส่วนมากเขาจะมาเป็นคู่ๆกับพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือเด็กๆมันจะมาเล่นกันนะคะ พี่น้อง เด็กๆเขาจะมาเล่นกัน วันนี้วันธรรมดาเงียบๆค่ะ ชิวๆ นี่ก็ดูนะคะ อันมาสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ยืนอยู่ตรงหน้าปราสาทพอดีค่ะ พี่น้องนะคะ ปราสาทเป็นที่เขาเก็บ สิ่งที่สำคัญนะคะ เป็นแบบคล้ายๆอะไรอะ โชว์ประวัติเก่าๆอะไรเนี่ยนะคะ พี่น้องหรือการ อะไรมันเป็นที่ประชุมก่อนนะคะ หน้านี้จำไม่ค่อยได้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามัน20 ปีแล้วค่ะ ที่ป้ามานะคะ อันนี้ก็นะคะ ก็กลับไปดูเราป้าก็จะเดินนะคะ ระหว่างทางเส้นทางนี้นะคะ เดินลัดไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องนะคะ เอาภาพมุมกว้างนะคะ นี่คือเรามาเจอแผนที่นะคะ คิดดูว่ามันกว้างขนาดไหนนะคะ พี่น้องใหญ่มากนะคะ คิดดูสินะคะ อันนี้แค่หน้าประตูนะคะ ที่ป้าเริ่มเข้ามานะคะ ป้าก็เพิ่งเดินจุดเข้ามานี่ตรงมาแค่นี้เองนะคะ พี่น้องนี่ปราสาทตรงที่หน้าปราสาทตะกี้นะคะ ป้าก็จะเดินอ้อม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 มานี่ก็จะเป็นศูนย์รวมนะคะ พี่น้องเกี่ยวกับพวกดอกไม้พืชพันธุ์นะคะ ก็จะมีนี่อีกที่หนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นที่ วิเคราะห์หรือพวกเกี่ยวพืชพันธุ์นะคะพี่น้องต่างๆนานาเลย จะเป็น park ใหญ่ค่ะพี่น้องเขาบอกว่าเป็นร้อยไร่เลยนะคะ พี่น้องนะคะ คิดดูสิถ้ามาคนเดียวกดหลงทางนะคะ พี่น้องต้องใช้เวลาทั้งวัน ส่วนมากอากาศดีๆนะคะ คนเขาก็จะเข้ามาก็จะมีร้านอาหารนะคะ พี่น้องเราเดินไปตรงไหนก็ร้านอาหารนะคะ ก็จะมีนะคะนั่งทานกาแฟชิวๆต้องเป็นหน้าร้อนนะคะ พี่น้องเราก็ มาเที่ยวนะคะ เห็นไหมข้างในนี่ก็เป็นร้านอาหารค่ะนะคะ เป็นร้านอาหารชิวๆเขาจะมีทุกจุดนะคะ พี่น้องจะมีทุกจุดเลยนะคะ อันนี้ก็แบบโอ้โหหลายปีแล้วค่ะ20 ปีนี่ก็ทำใหม่ช่วงนี้ดอกไม้ยังไม่ออกนะคะ พี่น้องเพราะมันเป็นดอกไม้หน้าหนาวนะคะ เห็นไหม จะเป็นดอกไม้หน้าหนาวนะคะ เห็นไหมพี่น้องอ่ะอ่านออกไหมคะป้าอ่านไม่ออกด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสนํนะคะ พี่น้องนะคะ อันเนี้ย คือเอ็นไม้นะคะ พี่น้องเขาจะมีดอกไม้ขึ้นมานะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เป็นดอกไม้เนี่ยเขาจะเป็นพืชพันธุ์นะคะ แต่ละพันธุ์นะคะ พี่น้องนะคะ เห็นไหมแต่ละพันธุ์อ่ะมันจะไม่มีมันมาจากประเทศนั้นประเทศนี้นะพี่น้องนะคะหลายๆประเทศนะคะเขาจะเป็นการที่เพาะพันธุ์อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ มาเที่ยวที่นี่คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัวหลงทางที่นี่จะมีแผนที่บอกคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คุณเหนื่อยคุณก็สามารถจะนั่งทานอาหารกาแฟได้ยินดีต้อนรับ เวลคัม คิดดูสิครับปีนี้ต้นไม้ใหญ่นะคะใหญ่ขนาดไหนพี่น้อง คือรอบอุ้มรอบตัวนี่ก็คงจะแบบ นะคะ <laughs> กี่คนละคะอาจจะเป็น 5-6 คนมั้งคะอันนี้อาจจะเป็นต้นเล็กนิดนึงนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่นะคะ พี่น้อง ที่นี่จะเป็นป่าไม้สงวนนะคะ ก็จะมีดอกไม้พืชพันธุ์นะคะ เสียดายถ้าเกิดหน้าร้อนอ่ะป้าจะมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าป้าซื้อตั๋ว ticket นะคะ พี่น้องประจำ1 ปีนะคะสำหรับ1 ปีเลย อันนั้นก็จะเป็นหอนะคะ จะมีน้ำตกทางนู้น เดี๋ยวป้าจะพาไปดูหอที่เขาทดลอง นี่ป้าก็มาถึงแล้วนะคะ หน้าซุ้มแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่ามีน้ำตกสวยๆนะคะ ป้าก็ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มันยาวเกินไปป้าจะตัด เป็น2 คลิปนะคะ พี่น้องเพราะว่า มันจะยาวเกินนะคะ โอ้ชิวๆแดดหายแล้วค่ะ พี่น้องนะคะรีบๆรีบๆนะคะ ดูสิบริเวณนะคะ พี่น้อง แดดไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แต่มันก็ยังสว่างดีค่ะ พี่น้องนะคะ สว่างดี นะคะ อันนี้สำหรับกับแบบว่ามานั่งนะคะร้อนๆน่ะนั่งปิกนิกนะคะเอาไว้หน้าร้อนป้าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เน นะพามาดูว่า นี่คือศูนย์นะคะ พี่น้องเพาะพันธุ์ นะคะ พืชผักดอกไม้นานาชาตินะคะ พี่น้องอยู่ข้างใน ใครมาเนี่ย tourist ก็ต้องมาเที่ยวที่นี่นะคะ พี่น้อง มันจะมีหลายที่นะคะ แต่ที่นี่ที่ใหญ่นะคะ นี่เขาทำใหม่หมดค่ะ ตอนนั้นมายังไม่สวยขนาดนี้นะคะก็ทำใหม่หมดนะคะ พี่น้องมีห่านมีเป็ดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นน้ำตกนะคะ <laughs> น้ำพุค่ะ พี่น้องพุธรรมชาตินะคะ พี่น้องน้ำใสๆนะคะ ไงก็เจอกันนะคะ ไม่รู้ทางเข้าทางไหนนะคะ พี่น้องหาทางเข้าไม่เจออาจจะเป็นทางนี้หรือเปล่า ไม่รู้ทางไหนนะคะ เดี๋ยวป้าก็ลองดูเดินดู เดินตามเขาดีกว่าค่ะ อาจจะเป็นทางนี้หรือเปล่านะคะ ไม่ได้ก็เดินวน นี่ก็ป้าเดินอ้อมมาทางนี้นะคะ พี่น้องที่จะเข้าสู่หน้าประตูนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะยาวไปเดี๋ยวเจอกันคลิป2นะคะ ก็จะมีนะคะสิ่งที่มีสาระอยู่ข้างในนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ